สวัสดีค่ะพี่อี้นะคะวันนี้จะมาตอบคำถามของน้องคนนี้นะคะ ก็คือมหาวิทยาลัยที่ดังด้านภาพยนตร์เบื้องหลังในประเทศจีนนะคะ วันนี้จะมาให้ 5 อันดับแรกในประเทศจีน แต่อยากจะบอกกันว่าทุกๆ มหาลัย top 5 ของมหาวิทยาลัยในประเทศจีนเนี่ยก็คือต้องใช้คะแนน HSK หมดต้องมีพื้นฐานภาษาจีนหมดนะคะ มาดูกันนะคะ มีอะไรบ้างนะคะที่มหาลัยที่ 1 นะคะ คือ Shanghai Theater Academy นะคะ มหาลัยนี้ตั้งอยู่ในเมืองเซี่ยงไฮ้ค่าเทอมอยู่ที่ 36,000 หยวนนะคะ หรือว่า 180,000 บาทนะคะ คะแนนที่ต้องใช้ก็คือคะแนน HSK 4 220 คะแนนขึ้นไปค่ะ ต้องมีการสอบเข้า แล้วก็ปีหนึ่งรู้สึกรับแค่ประมาณนักเรียน 30 คนเท่านั้นนะคะ นักเรียนต่างชาติ ทุนที่สามารถสมัครได้นะคะ คือทุนรัฐบาลเซี่ยงไฮ้ที่ครอบคลุมค่าเทอม ค่าที่พัก ค่าครองชีพ ค่าประกันนะคะ แล้วก็จะมีแบบที่ 2 ก็คือเป็นทุนครอบคลุมค่าเทอมอย่างเดียวค่ะ มหาลัยที่ 2 นะคะ คือมหาลัยหนานจิงนะคะหนานจิง University ค่ะ ตั้งอยู่ในเมืองหนานจิงนะคะ ค่าเทอมอยู่ที่ 21,000 หยวนนะคะ หรือว่า 105,000 บาทต่อปีนะคะ แล้วก็ต้องใช้ HSK 5 180 คะแนนขึ้นไปค่ะ ทุนที่สามารถสมัครได้นะคะ คือทุนรัฐบาลเมืองหนานจิงค่ะ นักเรียนจะได้เงินช่วยเหลือนะคะ จากรัฐบาลเมืองหนานจิงอยู่ที่ 10,000 หยวนนะคะ หรือว่า 50,000 บาทค่ะ มหาลัยที่ 3 นะคะ คือ Beijing Film Academy ค่ะ ตั้งอยู่ในเมืองปักกิ่งนะคะ มหาวิทยาลัยนะคะ ค่าเทอมจะอยู่ที่ 43,000 หยวนถึง 51,000 หยวนนะคะ แล้วก็นักเรียนนะคะ ต้องใช้คะแนน HSK 5 หรือ 6 นะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะที่เขาดูก็คือว่านักเรียนจะต้องมีสายตาที่ดีนะคะ แล้วก็ห้ามมีแผลเป็นหรือว่าห้ามมีรอยสักบนหน้าหรือว่าที่มองเห็นได้นะคะ แล้วก็ห้ามตาบอดสีด้วยค่ะ มหาที่ 4 นะคะ คือ Beijing Normal University นะคะ มหาลัยนี้ตั้งอยู่ในเมืองปักกิ่งนะคะ ค่าเทอมอยู่ที่ 27,700 หยวนค่ะ แล้วก็ต้องมีคะแนน HSK 4 180 คะแนนขึ้นไปนะคะ แล้วก็มีทุนหลาย ๆ อย่างที่สามารถสมัครได้ด้วยค่ะ มหาลัยที่ 5 นะคะ มหาลัยสุดท้ายของวันนี้นะคะ ก็คือ Communication University of China ค่ะ มหาลัยนี้นะคะ ตั้งอยู่ในเมืองปักกิ่งนะคะ ค่าเทอมอยู่ที่ 24,000 หยวนนะคะ หรือว่า 120,000 บาทค่ะ ต้องมี HSK 5 นะคะ แล้วก็ทุนที่นักเรียนสามารถสมัครได้นะคะ ก็มีทุนมหาวิทยาลัยนักเรียนต่างชาตินะคะ แล้วก็ทุนเมืองปักกิ่งค่ะ ถ้ามีคำถามอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาถามข้างล่างได้ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ follow แล้วเจอกันในวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย